ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ นี่ ใครเอาของมาให้วะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ข้าวหอม ข้าวหนึ่งถุง แล้วก็ปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง อันนี้รู้สึกว่าคุณอิสระกับเจ๊นิดเอามาฝากให้ยายเนาะ นี่ วันนี้ปลากระป๋องกับข้าวหนึ่งถุง ของคุณอิสระกับเจ๊นิดร่วมกัน อันนี้ก็กาแฟ ทีพีคอฟฟี่ คอฟฟี่ กาแฟบำรุง โอ้ย อ่านก็บ่ถืก กาแฟสำเร็จรูป แหม บำรุงซะ หนึ่งกล่องจากคุณแม่ ข้าวแกงแม่ไฉนเพชรบุรีนะคะ นี่ หนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็มานี่ก็คืออะไรเอ่ย ในถุงนี้ค่ะ FC ค่ะ โอ้ เสื้อเนาะ เสื้อ เสื้อกี่ตัว เสื้อสีขาว หนึ่ง สอง สองตัว เสื้อสี่ตัวค่ะ สีขาวทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จากกิฟซี่ค่ะ แล้วก็แก้วด้วย แก้ว แก้วตาหันมาพี่จะบอก แก้ว กิฟซี่วะ แก้วอะไรวะ กิฟซี่ โอ้โห โอ้ นี่ โอ้ กิฟซี่ แก้วกินกาแฟไผยายวะ อ๋อ กิฟซี่ นี่ไง เขียนว่ากิฟซี่ จากกิฟซี่ ปากร้ายใจดี ปากร้ายใจดี เหมือนยายเลยเว้ย เอามาให้ยายใส่กาแฟไพใช่ไหมกิฟซี่ จะได้ไม่ต้องเห็นใช่ไหม ไม่รู้อะ น่ารักเนี่ย กิฟซี่ ฝากให้ยาย เสื้อสี่ตัว สีขาวทั้งหมด เดี๋ยวยายก็ใส่ ใส่กับกระโปรงสีขาว มีของกิฟซี่ แล้วก็กาแฟแม่ไฉน แล้วก็ปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค ข้าวหนึ่งถุง จากน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ของลูกหลานทานขี้ไก่ปูนี่แหละ เป็นห่วงยาย แล้วก็ของคุณแม่ไฉนเพชรบุรีด้วย ฝากมาให้คุณยาย ยายก็ไม่มีอะไรที่จะให้นอกจากมีหัวใจทั้งดวงยกให้ไปเบิดเลย ยายก็อวยพรให้คนทั้งสามสี่คน ที่เอาของให้ส่งของมาเป็นกำลังใจให้ยายวันนี้เนาะ ก็ขอให้กิฟซี่ แม่ไฉน เจนิด คุณอิสระ จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ความมุ่งมาดปรารถนา ให้สมความที่ตั้งใจไว้ทุกสิ่งทุกประการ คิดเงินก็ให้เงิน ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าเจ็บและอย่าจน แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้จงปกปักรักษาลูกทั้งสี่ แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกๆ คน แล้วก็คิดทำการใดก็ขอให้เจริญ เจริญ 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 และเจริญ สุขภาพแข็งแรงแค่นั้นพอค่ะ นะคะ สุขภาพไม่แข็งแรงก็เหมือนยายนี่แหละ นั่งเฝ้าเจ้า นั่งเฝ้า นั่งเจ้าเฝ้าจิโร่อยู่นี่ จะไปไหนก็บ่ได้ไปอีสังนำเขาจักเทื่อ นะ ก็ฝากคลิปนี้ไปคิดถึง ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจ ทุกกำลังเชียร์ ที่ดูคลิปยายวันนี้ ยายก็ไม่มีแรงที่จะพูดต่อ มีแต่คำว่า ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆ คนค่ะ วันที่ 16 ให้ถูกเลขทุกวันที่ 1 วันที่ 16 ก็พอนะคะ โอเคเนาะ ยายคงบ่มีแฮงสิเว้าอีหยังเนาะ เว้าแค่นี้คงจะสบายใจอยู่บ่ คงดีใจเนาะ พรใดอันว่าประเสริฐ พรใดอันว่าเลิศ ขอให้จงไปบรรกุ จงไปอันสำแดงฤทธิ์สำแดงเดชให้กับลูกๆ ทั้งหลายคนด้วยเถิด ก็วันนี้ด้วยค่ะ ขอให้อิสระกับเจนิดเดินทางปลอดภัยไปศาลพรุ่งนี้ แล้วก็ขอฝากคลิปนี้ไปเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ายายไม่ได้ไป ยายก็จะนั่งดูอยู่ที่บ้านเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกกำลังใจทุกคนค่ะ แล้วก็จงสู้ต่อไปเนาะ เหมือนกับยายตอนนี้ ก็ยายก็นั่งสู้เอาอยู่คนเดียวค่ะ สู้กับโรคภัยไข้เจ็บค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ฝากค่ะ แล้วก็ขอฝากขอบคุณคุณแม่ไฉน แล้วก็กิฟซี่ แล้วก็คุณอิสระเจนิดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะที่เป็นห่วงยายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย